สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการสายยันเรือนเรืองให้คะแนน3ท่านอารันนุชกลางธงชัยทองเสวกและพงษ์พัฒน์ว่องไวสำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับก็เอกฉันท์ครับ49-47 จากกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวอารันนุชกลางแล้วก็50-47 จากสายยันเรือนเรืองครับ
คู่นี้ครับ มาใช้บริการกันอีกครั้งนะครับ ในเหนียวยกสีนี่โอ้โหของเขาเลยครับมุมแดงครับส่วนต้นน้ำเงินนี่ออกหนักๆออกแรงๆครับ ซ้อมอยู่ค่ายพี่ตู่ทอแสงเทียนน้อยครับ โอ้โหดูที่แผ่นหลังครับ เหนียวไม่เหนียวครับเดี๋ยวดูครับหลายพระอาจารย์เลยครับแข้งขวาของ เพชรประดับนะครับโต้ขึ้นเหมือนกันแล้วครับเจ้าพระยาครับ เมื่อสักครู่นี่เห็น จาก เพจของยินดีแมนทอล์กนะครับแหมเสียโบ๊ทโพสต์ไว้เลยครับของขวัญปีใหม่ครับ เดี๋ยวปีหน้าจะขยับค่าตัวในสายศึกเพชรยินดีครับนักมวยทุกคนรับเป็น 70% ครับขยับขึ้นจากเดิมครับ
เอาละครับมาดูคู่นี้ก่อนดีกว่านะครับเจ้าพญานี่ประเภทสายแรงอยู่แล้วนะครับเป็นมวยบู๊ชกสนุกแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าเราใจทุกครั้งนะครับนี่ก็เดินตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่มาตามกันต่อในยกที่2ครับ
ช่วงต้นๆนี่กระพริบตาไม่ได้เลยครับความหนักความแรงของเจ้าพระยาครับเตะขวาไปครับเพชรประดับ ในทีมงานมุมทะเลมวยไทยนะครับเพชรประดับ แข้งซ้ายเตะเจาะล่างครับจานี่ต้องจะตานี่จ้องเขม็งเลยนะครับ เดินเข้าไปครับ ซ้ายอยู่ที่น้ำเงินขวาอยู่ที่แดงครับ เอาไม่เอาครับใส่ไม่ใส่ครับ ยังเล็งอยู่ครับ เจอแข้งขวามาแล้วเนี่ยครับพยายามคืนด้วยหมัดซ้ายครับแต่ว่าเพชรประดับพยายามถีบเอาไว้ครับทอนแรงไป
ดูครับ โอ้โหจิ้มซ้ายลำตัวกล้าต่อยนะครับเมื่อกี้ถ้าก้มลงไปต่อยเจอแข้งหวดขึ้นมานี่ก็ไม่รู้ใครอยู่ใครไปเลยครับโอ้กล้าออกอาวุธจริงๆเพชรเจ้าพระยาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาละครับดูว่าโดนลำตัวเข้าไปจะเป็นจุดเกิดเหตุหรือเปล่านะครับช็อตไปเลยนะครับเอาโดนทิ่มลำตัวเข้าไปโอ้ยมาแล้วครับซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายสโลวัดชัวโอ้โหแล้วก็ซ้ายชายโครง เต็มคาราเบลแล้วครับดอกนี้เรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
โอ้โดนจิ้มท้องเข้าไปแล้วเนี่ยครับพยายามครับ พยายามจะฝืนความเจ็บปวดแต่ไม่ไหวครับมาสถานครับ แล้วจบตรงนี้เลยครับยกที่2แก้มือล้างตาได้ครับความหนักความแรงของ เจ้าพระยาเพชรปตอครับแหมดูสีหน้าดูอาการที่หน้าตาครับ แหมนี่ครับ ถ่ายรูปกับแฝดอโยธยาครับ
ดูภาพช้าครับเหตุมันเกิดตรงไหนนี่ครับโอ้โหจิ้ม มามีอาการแล้วครับแต่ว่าเก็บอาการอยู่นะครับเจ้าเพชรประดับเก็บอาการอยู่ครับ โอ้โหแล้วก็นี่ครับมาลำเลียงมาเป็นชุดเลยครับ ทั้งหมัดทั้งแข้งแล้วก็เน้นโจมตีไปที่ลำตัวสีข้างนี่แหละครับ มาเป็นคนธรรมดานี่ลูกแรกก็อยู่แล้วครับแต่นี่โอ้โหโดนอีกชุดใหญ่ๆหลายชุดครับกว่าแกจะยอม โอ้โหนี่ครับเป็นอันว่าเจ้าพระยาครับวันนี้ล้างอายได้อย่างสุดสวยเลยครับถอนแค้นสำเร็จครับ ชนะน็อกเพชรประดับมุมทะเลมวยไทยในยกที่2ไปครับนี่เราพักกันแป๊บเดียวครับคู่ต่อไปรองคู่เอกแล้วบัวแก้วกับเพชรพิเชษครับ